สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศุกลวัฒน์ จามกุล อยู่ชั้นป.1 มาจากโรงเรียนวัดสุนันทาราม วันนี้ผมจะมาร้องเพลงไทยลูกกรุง ในกิจกรรมรักภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ในบทเพลง เพ็ญโสภา ของครูธานินทร์ อินทรเทพ คำร้อง ทำนอง ครูพยงค์ มุกดา ผู้ฝึกซ้อม วราภรณ์ ชูชีพ และคุณครูทิวาพร เดชคำภู ผู้อำนวยการฝึกซ้อม นางสาวหทัยพัชร ทองเดช เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เพ็ญโสภา ลัคนาจับหัวใจ น้องเจ้ามีนามใด บ้านอยู่หนใด โปรดได้เผยวจี นวลผิวพรรณ เหมือนดั่งจันทร์แจ่มโสภี ถึงเจ้าเป็นเทวี เกิดจะธรณี ถ้าพี่ไปขับใคร ยามศพ แน่นอนใจพี่ต้องสยบรักให้ ใจ พัด ยอมก็ตัวหาไทยไว้ใต้เบื้องบาทนา เพ็ญโสภา ลัคนาทั่วสารพา ถึง พี่จะไว้ว่า ใครเห็นนาก็ดังในสู่สวรรค์ เจมส์ ยาสุข เล่น้องใจพี่ต้องสยบรักให้ ใจ พักยองพวกวางหาไทย ไว้ใต้เบื้องบาน้ำ เพลงโสภา ลัคนา ผู้สารพา ถึง ที่จะวาย ให้เล่นนางก็ดังให้สู่สวรรค์